เข้าเลยใช่ไหมใช่ แต่มันตั้งได้
เดี๋ยวที่ไปอ่ะที่เราลงไปประมาณห้า
เฮ้ยกลัว
เรา
โอ้
ทำได้
ไป
วันนี้นะคะคือนักเรียนนะคะสามารถอธิบายความหมายของปรากฏการณ์ธรรมชาติของไฟฟ้าได้สองนักเรียนสามารถอธิบายความสำคัญของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกี่ยวข้องหรือเป็นผลมาจากปรากฏการณ์ไฟฟ้าได้ อ่าก่อนอื่นนะคะครูขอ ก็ตามไป อ่าให้เวลาทำสิบนาทีนะคะถ้าใครพร้อมแล้วเริ่มทำได้เลย อ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆแบ่งกลุ่มเป็นห้ากลุ่มนะคะ อ่า มีความเป็นห้ากลุ่มนะคะ ใครก่อนได้ก่อนนะคะ
ไม่ควรจะกู
อ่ะลองดูดดู โอ้ยโอเค โอเคอันไหนไหนลองวางดู
แบงค์วาง เราต้องวางยังไงวะ
เออ อ่ะลองใช้มือดูลองใช้มือดูลองใช้ฝ่ามือดู
ทำไมต้องพวกเราต้องถามอะไร ไหนล่างล่างกันหมดล่าง
ถูไหมถูไหม นานไหม นานไหมจนกว่าจะเกิด อ่าลองดูลองดู ทำยาก เกิดยากใช่ไหม อ่ากับทิชชู่อันไหนอยู่ มันต้องรู้ว่าทิชชู่ทำจากอะไร มันขึ้นอยู่กับการเตรียมวัสดุด้วยจริงไหม ทิชชู่ทำจาก ทิชชู่ทำจากไม้มันก็น่าจะเสียอิเล็กตรอนง่ายกว่า กว่าผ้าไมโครไฟเบอร์มันน่าจะดีกว่าสู้ เนี่ย
พี่คุณอาจจะร้อนมากเลยนะ เราได้ถ่ายรูป ค่ะส่งออกไปได้
เป็นไงครับนี่ไง
ไม่ได้แล้ว
เป็นไงนะ
นี่เห็นไหมคะ
ก็ถืออยู่ตลอด
เก่งมาก
แล้วเราก็เอามาทาบกันนี้ดูทาบกันนี้ดูเอาเอาแผ่นใส่แผ่นใส่ไม่ไม่ค่ะตักตักลงไปตักลงไปแล้วก็ดู ค่ะของตัวแทนกลุ่มนักคนค่ะออกมาส่งการทดลองของตัวเองค่ะ อันนี้คือการทำงานเริ่มค่ะ สองสามเลยค่ะ สองสามค่ะ ห้าค่ะต่อเลยค่ะ
ผลการทดลองนะครับจากการทดลองคือลูกโป่งลูกโป่งติดกับไวท์บอร์ดเมื่อนำลูกโป่งที่มีประจุจากการถูกับผ้านะครับมาสัมผัสกับไวท์บอร์ดจะได้ลูกโป่งติดกับกับไวท์บอร์ดนะครับแสดงว่าเกิดเกิดการแรงดึงดูดกันและกันนะครับดังนั้นผลของระหว่างประจุที่ได้จากการทดลองนี้สรุปได้ว่าประจุที่เดียวกันต่างกันและประจุต่างชนิดจะดึงดูดกันนะครับผมขอจบการสรุปการนี้ครับ
นี่
การทดลองชุดที่สองแผ่นใสกับผ้าไมโครไฟเบอร์เมื่อแผ่นใสที่มีประจุต่างกันถูกับผ้าไมโครไฟเบอร์ไปใกล้กับเศษกระดาษเล็กพบว่าเศษกระดาษถูกติดกับแผ่นใสแสดงว่าเกิดแรงดึงดูดกันและกันดังนั้นผลของแรงระหว่างประจุที่ได้จากการทดลองนี้จึงทำให้สรุปได้ว่าประจุชนิดเดียวกันผลักกันและประจุต่างกันชนิดต่างกันดึงดูดกัน
สามค่ะ
การทดลองขวดน้ำกับหลอดเมื่อนำหลอดน้ำหลอดน้ำที่มีประจุ
หลอดน้ำหลอดน้
ประจุจากการผูกกับทิชชู่แล้วเมื่อนำหลอดไปวางบนขวดน้ำจากนั้นนำไปใกล้กับหลอดน้ำพบว่าเกิดการเกิดแรงดึงดูดระหว่างกับหลอดน้ำแต่ถ้าเป็นหลอดกับหลอดน้ำจะเกิด เพราะมีประจุชนิดเดียวกันดังนั้นผลของตรงระหว่างประจุที่ได้จากการทดลองนี้จึงสรุปได้ว่าประจุชนิดเดียวกันผลักกันและประจุชนิดต่างดึงดูด
ำแรงผลัก
จากการทดลองที่สี่นะคะท่อ พี วี ซี กับผ้าเมื่อนำท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี มาถูกับผ้าท่อ พี วี ซี จะมีประจุลบผ้าจะมีประจุบวกเมื่อนำท่อ พี วี ซี ไปใกล้ๆเศษกระดาษและเชือกฟางจะเกิดแรงดึงดูดกันและกันค่ะ ห้าค่ะการทดลองชุดที่ห้านะคะไฟฟ้าสถิตเมื่อนำแผ่นใสที่มีประจุจากการถูกับผ้าไมโครไฟเบอร์แล้วนำไปใกล้กันแผ่นใสอีกอันที่ไม่ได้ทำการถูพบว่าแผ่นใสถูกติดกันแสดงว่าการเกิดแรงดึงดูดกันและกันดังนั้นผลของแรงระหว่างประจุที่ได้จากการทดลองนี้จึงทำให้สรุปได้ว่าประจุชนิดเดียวกันผลักกันและประจุชนิดต่างกันดึงดูดกันค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะทำใบงานนะคะ โดยใช้ว่าวค่ะเป็นเครื่องทดลองมีประจุไฟฟ้าในข้อนี้และฟ้าผ่าคือการผ่านประจุไฟฟ้าเช่นเดียวกัน เบนจามินนะคะเป็นคนแรกที่คิดค้นสารโลหะ ประจุไฟฟ้าประจุไฟฟ้าสามารถแบ่งได้ที่ โอเคประจุไฟฟ้านะคะสามารถแบ่งออกเป็นสองประจุก็คือมีประจุบวกและประจุลบ โอเคมีประจุบวกประจุลบนะคะเกิดจากที่ประจุบวกนะเกิดจากวัตถุนะคะมีสภาพเด่นเป็นบวกหรือจำนวนโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอนส่วนประจุลบนะคะเกิดจากวัตถุมีสภาพเด่นเป็นลบหรือจำนวนอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนค่ะ สำหรับการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้านะคะการทำให้วัตถุมีประจุไฟฟ้าไม่ใช่การทำสร้างวัตถุความหมายจะเป็นการย้ายที่ของประจุอย่างเช่นวัตถุ A อย่างเช่นวัตถุ A ของเรา อย่างเช่นวัตถุ A ของเรามีประจุบวกและประจุลบเท่ากันวัตถุ B มีประจุบวกและประจุลบเท่ากันเมื่อเราทำเมื่อเรานำวัตถุสองวัตถุนี้มาถูกัน ระหว่างจากนั้นวัตถุ A และวัตถุ B จากวัตถุ A ก็จะมีแค่ประจุลบลบลบวัตถุ B ก็จะมีแค่ประจุบวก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  แรงทางไฟฟ้านะคะ ก็คือประจุต่างชนิดกันจะเกิดแรงดูดกันและประจุ เราจะใช้สมการ Q เท่ากับ M E นะคะ ซึ่ง Q ของเราคืออะไรคะ แล้ว M ล่ะคะ และ E ล่ะคะ มีค่าเท่าไหร่คะ อะไรนะ จากโจทย์ Q เขาให้หา Q ใช่ไหม Q เท่ากับเท่าไหร่ อ่าเราสร้างอะไรบ้าง โอเคอ่ะ A ก่อน A ก่อนเท่ากับหนึ่งกด โอะไร โอเคแล้วเราสร้างอะไร เราสร้างอะไร A เท่ากับเท่าไหร่ ห้าร้อยคูณเท่าไหร่ จากโจทย์นะคะเราจะทำเราสามารถหาได้โดย จากสูตร Q เท่ากับ M E ใช่ไหมคะ อ่าเท่ากับ ห้าร้อย คูณคือการหักกันงงไหม วัตถุนะคะเกิดประจุไฟฟ้าเราสามารถทำได้สามวิธีก็คือการหาถูกันของวัตถุการเหนี่ยวนำของวัตถุแล้วก็การสัมผัสของวัตถุนะคะสำหรับการถูกันของวัตถุนะคะก็คือการตัดสีของวัตถุสองชนิดนะคะ ก็การเหนี่ยวนำก็คือทำได้โดยการนำวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าอยู่แล้วมาทำการเหนี่ยวนำซึ่งทำให้ตัวนำเกิดประจุด้วย การสัมผัสนะคะคือการนำวัตถุตัวนำอื่นที่มีประจุไฟฟ้าอยู่แล้วที่สุดท้ายแล้วเราก็นะคะไฟฟ้าสถิตนะคะคือการนำวัตถุสองชนิดนะคะมาขัดถูกันทำให้เกิดประจุไฟฟ้าขึ้นนะคะการที่วัตถุสองชนิดมาขัดถูกันแล้วเกิดอำนาจของวัตถุเบาๆนั้นเราเรียกว่าวัตถุของการประจุไฟฟ้าค่ะ
ทำความสะอาด
เด็กๆยังไม่เสร็จค่ะ นะคะ
มันก็พยายาม
โอเคต่อไปนะคะ ที่ทุกคนทุกคนนั่งที่ค่ะ ทุกคนอ่านพร้อมกัน
ที่จะทำให้ กิดปรากฏการณ์อะไร
ใครตอบแบบนี้ให้หนึ่งคะแนนเลยค่ะ ใครตอบผิดแต่ว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้ ใช่ค่ะตามนี้เลยค่ะอันนี้ข้อสองค่ะ เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ
เมื่อเกิดประจุไฟฟ้าขนาดใหญ่ในก้อนเมฆโดยที่ประจุบวกอยู่ทางด้านบนของก้อนเมฆประจุลบอยู่ทางด้านล่างของก้อนเมฆเมื่อประจุทั้งสองเหนี่ยวนำเข้าหากันเกิดปรากฏการณ์อย่างไร
อ่าข้อนี้นะคะตอบฟ้าแลบค่ะ ตอบถูกให้หนึ่งคะแนนนะคะตอบไปข้อสามค่ะ สองแบบค่ะ มีประจุเหนี่ยวนำก้อนเมฆแล้วก็เหนี่ยวนำระหว่างก้อนเมฆ
ฟ้าแลบมีกี่แบบอะไรบ้าง
โอเค
สองแบบ
ส่วนทางนี้เนาะไปข้อสี่ค่ะอ่านโจทย์พร้อมกัน
เมื่อประจุลบที่อยู่ที่ตอนอยู่ห่างทางด้านล่างของก้อนเมฆเกิดการเหนี่ยวนำกับประจุบวกที่อยู่บนพื้นดินทำให้เกิดปรากฏการณ์ใดขึ้นและเกิดขึ้นได้อย่างไร
ข้อนี้นะคะตอบว่าค่ะเกิดขึ้นโดยกระแสไฟฟ้าจากก้อนเมฆพุ่งลงสู่พื้นดินค่ะ ต่อไปข้อห้าค่ะ
เบนจามิน
ใช้อะไรเป็นเครื่องทดลองวัดประจุไฟฟ้าในเมฆ
ข้อนี้ตอบว่าใช้วาล์วนะคะเป็นเครื่องทดลองต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อหนึ่งตอบข้อหนึ่งถูกผิดข้อสองถูกหรือผิดข้อสามถูกหรือผิดข้อสี่ถูกหรือผิดข้อห้า ไปกันเลยค่ะตามนี้เลยนะคะคำตอบที่ได้จะได้สามคูณสิบกำลัง กำลังไม่ติด อ่าข้อห้า มีใครอยากช่วยอะไร เดี๋ยวให้เวลาทำห้านาทีค่ะ
เรียนแล้วครับพี่
อันนี้รายงานเสร็จกันครบแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วใช่ไหมคะมีใครยังทำไม่เสร็จไหม ไม่มีเนาะ
มิ้นท์เดือนมาก กูจะรู้แสงสี
ไม่มี